บาสกอุบาสิกา นะขอให้ทุกๆคนทุกท่านนั่งให้สบายทำตัวให้สบายทำจิตใจให้สบาย นะไม่ต้องยกมือขึ้นมาพนม นั่งให้สบายนะสบายทั้งกายแล้วใจมันก็จะสบายตามนะวันนี้ก็เป็นวันพระนะเป็นวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำด้วยเป็นวันที่23เดือนสิงหาคม นะวันเวลามันก็ล่วงเข้าไป เรื่อยๆไปวันเวลามันก็ล่วงไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุดนิ่งเลยเนาะเราก็แก่ลงกันทุกวันทุกวัน นะไม่ว่าจะชนชาติไหน หรือว่าอยู่ประเทศไหนอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ทุกคนหลีกหนีไม่พ้นความล่วงไปของสังขารตามกาลเวลา ทุกชาติทุกศาสนา ล้วนต่างมีวัฒนธรรมมีประเพณีที่สืบทอดกันต่อๆมา ศาสนาพุทธเราก็มีประเพณีมีวัฒนธรรมที่ดีงามสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วนะศาสนาพุทธเราสอน ให้ทุกคนนั้นตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีละเว้นความชั่วนะประกอบกิจแต่สิ่งที่ดีๆที่เรียกว่าเป็นบุญกุศล บุญกุศลในศาสนาพุทธเรานั้นมีทั้งหมด10อย่างเรียกว่ากุศลกรรมบท10ถ้าพ้นจาก10อย่างนี้ไม่ชื่อว่าเป็นบุญไม่ชื่อว่าของศาสนาพุทธศาสนาพุทธเรามีแค่10อย่าง 10อย่างแล้วย่นย่อมาก็เหลือแค่3ก็คือทาน ศีลและก็ภาวนา นะทีนี้พูดถึงเรื่องทาน มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่มาแต่โบราณกาลแล้วนะเราทุกคนตื่นเช้ามาผู้ที่หมั่นใฝ่หาในบุญกุศล ก็ตั้งหน้าตั้งตาหุงข้าวปลาอาหารจัดเตรียม ที่จะทำบุญใส่บาตรนะแล้วก็กรวดน้ำให้กับบรรพชนของเราเจ้ากรรมนายเวรของเราเทพเทวดาทั้งที่รักษาตัวเรารักษาบ้านของเรา เราทำกันมาอย่างนี้ตลอดนะเป็นประเพณีที่ทำกันต่อเนื่องสืบต่อมากันนานๆมันก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมต่างๆนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำกันมาจนถึงเรา แต่พอตกมาถึงรุ่นเรา โยมเคยสังเกตกันบ้างไหม หรือจะปล่อยมันหมดที่รุ่นเรา ปล่อยทิ้งที่รุ่นเเรา นะถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะโยมไม่ค่อยได้สนใจไม่ค่อยได้ใส่ใจมากเท่าไหร่กับสิ่งที่มันกำลังจะสูญหายไป วัฒนธรรมต่างๆ ประเพณีต่างๆ ยกตัวอย่างตานขันข้าว นะหลวงตาไม่ใช่คนเหนือ แต่ความใส่ใจสนใจห่วงใยในญาติโยม บอกว่าตานขันข้าวได้ไหม ถ้าตานได้ก็จะมาทำบุญก็ตานให้ก็ฝึกให้ปฏิบัติให้ทำให้เพื่อสืบทอดเป็นประเพณีต่อไปในวันข้างหน้า นะแต่ทีนี้โยมให้หลวงตาตานขันข้าว แล้วคนที่จะสืบทอดคือลูกหลานอยู่ตรงไหนล่ะ เขาจะรู้ไหมว่าตานขันข้าวคืออะไรเอวังหุนตุคืออะไร เขาก็ไม่รู้นะเขาก็ไม่เห็น เขาก็ทำไม่เป็น และเมื่อทำไม่เป็นแล้ววัฒนธรรมนี้ประเพณีนี้มันก็จะสูญหายไปกับพวกเรารุ่นเรานี่แหละนะ ก็เคยคุยกับท่านอาจารย์ว่า บิณฑบาตมาตั้งนานแล้ว นะไม่เห็นมีละอ่อนเลยไม่เห็นมีผู้บ่าวผู้สาวเลยมีแต่คนแก่คนเฒ่านะบางคนก็มาสักขาสีขามานั่งใส่บาตรนะกลัวถ้าหมดรุ่นนี้แล้วเราคงจะอดข้าวเนาะ ก็พูดกับท่านอาจารย์อย่างนั้นเพราะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะไม่มีเด็กไม่มีเยาวชนไม่มีผู้น้อยผู้บ่าวที่ไหนมาใส่บาตรมาสนใจเลยมาวัดก็ไม่มีมานะมีแต่ผู้เฒ่ามาทั้งนั้นเลยนะเราต้องพยายามสร้างบารมีที่เรียกว่าบริวารบารมีให้กับตัวเราครอบครัวเราด้วยถ้าเราไม่สร้างบริวารบารมี จะไหนเลยล่ะเราจะมีลูกหลานญาติพี่น้องที่เป็นคนดีมีศีลเสมอกันมีคุณธรรมเสมอกันล่ะมันเป็นไปไม่ได้นะโยมนะอยู่ด้วยกันก็จริงแต่เราเดินกันคนละทางคนละความคิดชีวิตมันก็จะประสบความสำเร็จความสุขยากนะโยมนะ เพราะฉะนั้นโยมต้องตั้งใจ หาวิธีการทำยังไงก็ได้ ให้ลูกหลานให้บริวารนั้นเดินตามรอยวัฒนธรรมประเพณีของเราที่ทำมาแต่โบราณกาล อย่างการมาวัดมาสวดมนต์ไหว้พระมาทำบุญนะเราไปอธิบายให้ลูกหลานฟังได้ไหม ว่าทำบุญทำเพื่ออะไร มาสวดมนต์ไหว้พระมาสวดมนต์เพื่ออะไร การรักษาศีลคืออะไรทำไมต้องรักษาศีลการปฏิบัติธรรมนั่งภาวนามันคืออะไร ทำไมต้องนั่งภาว วนา เนี่ยเราไปอธิบายให้ลูกหลานฟังได้ไหม เมื่อเราอธิบายไม่ได้ เราก็หาวิธีการชวนเขามาวัดสิ ให้เขามาเรียนรู้ นะโมคืออะไร พุทโธคืออะไร การไหว้พระสวดมนต์ทำยังไง บางคนโตจะแก่จะเฒ่าแล้ว จะตายวันตายพรุ่งแล้ว ยังตั้งนะโมไม่เป็น ยังสวดมนต์ไหว้พระไม่เป็น ยังกราบพระไม่เป็น บางคนพระเดินผ่านหน้าบ้านทุกวันทุกวัน แม้แต่จะใส่บาตรไม่ต้องหรอกแค่หันมายกมือสาธุ เห็นพระเห็นเจ้าก็ไม่ทำไม่สนใจ นี่แหละนะโยมนะ ศาสนามันก็เลยจะเริ่มเสื่อมไป สูญไปนะ พ้นจากรุ่นเราไปแล้ว ศาสนามันจะเหลืออยู่ไหม เราก็ต้องคิดด้วย อย่างเราเวลานี้หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ มีไม่กี่ครัวเรือน พระก็เดินผ่านทุกวันทุกวัน ฝนตกฟ้าร้องพระก็ยังเดินนะ เดินไปเพื่อเป็นสะพานให้โยมนั้นได้ทำบุญ เพื่อเป็นบุญสร้างบารมีสืบต่อไปในวันข้างหน้า แต่ก็น้อยที่จะเข้าใจตรงนี้นะ พระอุตส่าห์มาอยู่ วัดอุตส่าห์พัฒนาให้โยม วัดนี้ไม่ใช่เป็นวัดของพระ พระท่านมาอยู่ ท่านจะอยู่เพียงที่ทำหน้าที่ของท่าน เดี๋ยวถึงเวลาท่านก็ต้องไป ท่านอาจารย์ก็พูดอยู่บ่อยๆนะ เราเป็นพระที่ว่าไม่ยึดติดอยู่กับที่ เราอยู่ได้เราก็อยู่ ถ้าอยู่แล้วมีปัญหาเราก็ไป ถึงเวลาเราก็ต้องไป วัดนี้เป็นของโยมนะ วันนี้ถ้าโยมไม่ช่วยกัน ไม่รักษาทั้งวัฒนธรรมทั้งประเพณี ถ้าโยมทั้งหลายไม่หมั่นมาดูแล ไม่มารักษา ปล่อยให้พระทำแต่รูปเดียวผู้เดียว มันไม่ใช่นะโยม มันไม่ใช่ โยมต้องช่วยกันดูแลด้วย บางคนมาดูแล มาทำก็เหนื่อยเอา เหนื่อยเอา นะ 100 คนมีทัก10 คนมีคนเดียวที่ปล้ำทำอยู่ นอกนั้นแล้วทำไมถึงไม่มาดูแลกัน ถึงแม้ไม่มาดูแล ก็บอกลูกหลานให้มาดูบ้าง สมัยที่หลวงตามาอยู่พรรษาแรกจำได้ มีเด็กๆร่วม10 คนนะ มากินมานอนมาอยู่กับพระมาช่วยพระ และเดี๋ยวตอนนี้เด็กเหล่านั้นก็ไปตามกาลเวลาไปตามหน้าที่ของเขา แล้วเด็กรุ่นใหม่ไปไหนหมด ทำไมไม่เห็นเลย ทำไมไม่ส่งลูกหลานมาบ้าง วันไหนว่างๆ ว่างจากไร่จากนา โยมก็ชวนกันมาสิ 2 คน 3 คน อย่ามาคนเดียวนะโยมผู้หญิงอ่ะ ชวน พื่อนมา 2-3 คนไปดูที่ตุ๊เจ้าเป็นอยู่ยังไงกัน รกไหมสกปรกไหมลานวัดในครัวห้องน้ำสกปรกไหมไปช่วยกันดูหญ้าขึ้นรกไหมช่วยกันถอนช่วยกันถางช่วยกันทำนะทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่อลูกหลานของเราไงโยมนะหลวงตามาอยู่ หลวงตาก็ยังไม่อยู่นิ่งดูดายจากที่เมื่อก่อนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ขาวบล็อกเลยถามโยมพูนดูได้โยมพูนเห็นรูปถ่ายแล้วรูปถ่ายในปัจจุบันนี้แหละเมื่อก่อนที่จะมาอยู่ตรงเนี้ยทั้งอ้วนทั้งขาวน้ำหนักเกือบ65 กิโล แต่ตอนนี้เหลือประมาณ60แล้วก็ดำอย่างกระตอเลยเนี่ย บางคนก็ถามหลวงตาทำไปเพื่ออะไร ก็บอกว่าเรามาอยู่แล้วนะก็อย่าแค่กินข้าวเขาอยู่ใช้หนี้ค่าข้าวเขาด้วยค่าน้ำเขาด้วยด้วยการทำให้สร้างให้ วันหนึ่งเราจากไปคุณงามความดีนี้มันก็จะเล่าสู่ลูกสู่หลานวัดนี้ก็เจริญขึ้น ถึงแม้ไม่ได้จากไปอยู่ไปอีก5 ปี 10 ปีหลวงตายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้หรือไปอยู่ที่อื่นมีโอกาสกลับมาก็ภูมิใจนี่เนาะเราเป็นผู้ทำไว้เป็นผู้มีความคิดดำริสร้างเอาไว้นะพระอาจารย์ท่านก็พยายามช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันบอกกล่าวญาติโยมนะวัดนี้เป็นของญาติโยมนะญาติโยมอยากมีวัดอยู่ประจำหมู่บ้านประจำบ้านก็มีแล้วสมเจตนาแล้วแต่เมื่อมีแล้วถ้าโยมไม่ช่วยกันดูแลไม่ช่วยรักษาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้หนึ่งผู้ใดมันไม่ได้นะโยมนะอย่าไปปล่อยหน้าที่ให้เป็นของโยมพูนเป็นของผู้ใหญ่บ้านเป็นของแม่หลวงเป็นของโยมนางหรือใครดูแลเอาเองฉันไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่ได้นะโยมนะต้องช่วยกันดูแล ว่างจากนาจากไร่ก็ชวนกันมาดูมามองบ้างนะวัดสกปรกแค่ไหนรกเลอะเทอะแค่ไหนไม่ต้องให้พระบอก นะพระท่านก็เกรงใจจะใช้โยมแต่ละทีก็เกรงใจ นะแต่คนไหนที่ใช้ง่ายพระก็ใช้จนไม่ได้หยุดได้หย่อน นะไม่รู้ว่าโกรธเคืองพระหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เห็นว่าใช้ง่ายพระก็ใช้เพราะพระท่านจะทำคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันทำไม่ได้ แล้วพระจะมานั่งอยู่เฉยๆกินแล้วก็นอนมันก็ไม่ใช่นะโยมต้องสังเกตดูด้วยพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะท่านปฏิบัติอย่างไร นะตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะนะพระสุปฏิปันโนนะเป็นพระแบบไหนโยมก็ต้องรู้เมื่อมีพระดีๆมาอยู่กับเราเราก็ต้องรักษาด้วยการให้กำลังใจท่านบ้างดูแลท่าน บ้าง เย็นๆว่างๆก็มาสวดมนต์เป็นเพื่อนกันบ้างนะพากันมาเยอะๆนะพระไม่ต้องการเงินจากโยมพระไม่ต้องการอาหารอย่างดีพระไม่ต้องการอาหารเยอะไม่ต้องการของอะไรเยอะเพราะโยมก็เห็นอยู่พระก็ตักแค่บาตรแค่อิ่มมื้อเดียวก็จบนะก็จบแล้วส่วนที่เหลือโยมก็ทานฉันกันไปสิพระไม่ได้หวงไม่ได้ว่าอะไรเลยนะอะไรมีก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไป พระไม่ใช่ต้องการอะไรเพียงแค่อยากให้โยมนั้นมาสร้างบุญสร้างบารมีกันเยอะๆมาสวดมนต์ไหว้พระกันมากๆถามว่าทำไมล่ะทำไมต้องมาสวดมนต์ไหว้พระทำไมต้องมาทำบุญใส่บาตรเยอะๆเพราะอะไรเพราะมันได้ประโยชน์กับตัวโยมเองไม่ใช่ประโยชน์จากพระนะที่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยพระไม่ได้อะไรเลยนะให้โยมเข้าใจไว้ด้วย นะพระไม่ได้เรียกร้องและไม่ได้อะไรเลยแต่ขอให้โยมมาสวดมนต์ไหว้พระมาปฏิบัติธรรมกันให้มากๆมาสร้างบุญบารมีด้วยกัน เกิดไปภพหน้าชาติหน้าเราก็จะได้เจอกันอีกเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยมันมีค่ามากกว่าญาติพี่น้องอีกนะ นี่เรื่องจริงนะโยมสังเกตดูได้เวลามาเจอกันในวัดเนี่ยเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันเราจะพูดกันแต่สิ่งดีๆเราจะยกมือไหว้กันขอบคุณกันได้กินของที่ของเต็มแบ่งปันเจือจุนกันไป นะแล้วเราลองไปมองดูญาติพี่น้องเราสิ มองไปดูลูกหลานคนข้างบ้านเราสิ เป็นแบบนี้ไหมล่ะญาติพี่น้องเราแท้ๆกับอิจฉาด่าว่าเราให้ร้ายเรานะนั่นน่ะและฉะนั้นจะมาบอกว่าญาติพี่น้องดีกว่ากัลยาณมิตรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ กัลยาณมิตรคือมิตรที่มีคุณธรรมมิตรที่เป็นมิตรแท้มิตรที่ดีนั้นมีค่ามากกว่าญาติเราอีก เพราะฉะนั้นเราอยากจะมี เพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีเราก็ต้องหมั่นมาวัดมาสวดมนต์ไหว้พระมาทำบุญมาพร้อมๆกัน เวลามีงานลองสังเกตดูเวลามีงานที่บ้านมีกิจกรรมอะไรที่บ้านเราก็ตาม คนที่มาช่วยเราคือเพื่อน กัลยาณมิตรเท่านั้น ญาติพี่น้องมานั่งเป็นนายเฒ่านายหัวคนใต้เขาเรียกว่านายหัวนายเฒ่ามานั่งทำเป็นนายเฒ่านายหัวไม่สนใจไม่ค่อยหยิบจับทำอะไรเลยคนที่ยกโต๊ะกางเต็นท์นั่นคือญาติพี่น้องคือเพื่อนบ้านทั้งนั้นแหละที่มาช่วยเรานั่นแหละคือกัลยาณมิตรที่ดีของเรานะเพราะฉะนั้นเราอยากมีกัลยาณมิตรที่ดีเราก็ต้องมาวัดมาชวนเพื่อนมาและถ้าเราอยากมีบริวารที่ดีเราก็ต้องพยายามชวนเพื่อนชวนลูกหลานชวนญาติพี่น้องมาด้วยจิตที่เมตตาต่อเขานะโยมนะหาวิธีการชวนเข้ามาวัดให้ได้ นะหาวิธีการบอกกล่าวเขาสิ ไม่จำเป็นต้องมาวันพระนะวันพระไม่จำเป็นต้องมาไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่ใช่วันพระฉันไม่ไปหรอกเดี๋ยววันพระฉันค่อยไปพอถึงวันพระไข้ไม่สบายเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอวโอ้ยปวดหัวโอ้ยฝนตกฟ้าร้องไม่ไปค่อยไปวันอื่นข้ออ้างเยอะแยะหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอวันพระวันไหนก็ได้ที่เราสะดวกเวลาไหนก็ได้ยกเว้นมืดค่ำดึกดื่นห้ามมานะมืดไปแล้วตะวันตกดินไปแล้วพระเข้ากุฏิแล้วไม่ต้องมา แต่ถ้าวันธรรมดาสวดมนต์ไหว้พระนี่มาเถอะนะชวนกันมาเป็นการสร้างบริวารบารมี นะถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราชวนคนหนึ่งคนใครก็ได้ มาวัดมาปฏิบัติธรรมถ้าเกิดบุคคลคนนั้นเขาบรรลุเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบัน อานิสงส์ที่เราได้นั้นจะมากมายมหาศาลเลยนะโยมนี่เรื่องจริงนะ นี่เรื่องจริงเราสามารถชวนผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใครญาติพี่น้องลูกหลานหรือใครก็ตามชวนมาวัดนะถ้าเกิดเขาบรรลุคุณธรรม เราจะมีอานิสงส์สูงนะโยมนะ และเราก็จะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนบ้านมีลูกหลานมีญาติพี่น้องที่มีคุณธรรมเสมอกัน และการปกครองการดูแล ความเป็นอยู่มันก็จะทำให้หมู่บ้านเราเจริญยิ่งขึ้นวัดเราก็จะสวยงามยิ่งยิ่งขึ้นนะโยมคงจะเข้าใจกันนะพยายามอย่ามาคนเดียวชวนลูกชวนหลานมาวัดชวนพี่น้องชวนญาติเพื่อนบ้านมาวัดขับรถเครื่องมาท้ายมันว่างก็ชวนเขามาสิไปฉันไปวัดเป็นเพื่อนกับฉันไปขึ้นรถไปเดี๋ยวฉันมารับมาส่ง โยมได้อานิสงส์นะโยมนะได้บุญนะเราทำบุญกันทุกวันนี้เพื่ออะไรล่ะใช่ไหมบุญนั้นไม่ใช่กินแต่เฉพาะชาตินี้มันกินไปถึงภพหน้าชาติหน้าแค่เราคิด ก็เรียกว่าเริ่มต้นแห่งความสุขสบายเป็นปฐมวัยพอเราทำแล้วปัจฉิมวัยเราก็เริ่มมีความสุขมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีมัชฌิมวัยคือวันข้างหน้าเราจะทำกิจการอะไรเราก็สำเร็จได้ง่ายเพื่อนฝูงเป็นที่รักเคารพของเพื่อนฝูงของหมู่ญาติเทพเทวดาก็รักษาเราจะไปไหนจะทำอะไรจะประกอบกิจการอะไรมันก็จะมีแต่ความสำเร็จความเจริญนะและถ้าเราตายแล้วนะลูกหลานญาติพี่น้องเขาดำเนินรอยตามพระพุทธศาสนาตามหลักตามประเพณีวัฒนธรรมเขาก็จะกรวดน้ำให้เราได้กินได้เสวยได้พ้นจากทุกข์นั้น ถ้าเราเกิดเป็นเทวดามันก็ดีไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเที่ยวเป็นวิญญาณเล่ร่อนอยู่ตามสุมทุ่มพุ่มไม้ตามหนองคลองบึงต่างๆแล้วเราจะอยู่ยังไงเราจะกินอะไร หนาวก็ต้องทน หิวก็ต้องทน ร้อนก็ต้องทน เพราะเราไปบอกกล่าวเขาไม่ได้นะ เราไปปรากฏตัวเขาเห็นไม่ได้ และไอ้ลูกหลานญาติพี่น้องหรือมันก็ทำให้เราไม่ได้ เพราะมันไม่รู้ มันไม่เคยมาวัด มันไม่รู้ประเพณีวัฒนธรรม เราก็เลยกลายเป็นคนอดไป นะโยมนะ อย่าคิดว่าเอ้ย ฉันมาทำบุญวันนี้ ฉันมารักษาศีลห้าวันนี้แล้ว สบายใจกูละ ตายแล้วกูไม่ตกนรกแล้ว อย่าคิดนะโยมนะ อย่าคิด วันเวลามันผ่านไปผ่านไปสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมาย โลภโกรธหลงนี่มันคอยจ้องจะทำลายเราอยู่ มารต่างๆมันคอยจ้องจะเหยียบย่ำเราอยู่ ขณะเราจะตาย วิบากกรรมที่เราทำเอาไว้ กรรมไม่ดีที่เราทำเอาไว้ มันมาจับจิตเราขณะนั้น แน่นอนเลยโยม ให้โยมบวชพระ10-20 พรรษาด้วย โยมก็ตกนรก อย่าคิดว่าผ้าเหลืองมันจะรักษาโยมได้นะ อย่าคิดว่าผ้าขาวจะรักษาโยมได้ อย่าคิดว่าแค่ศีลห้ามันจะรักษาโยมได้นะ ตกนรกทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครยกเว้นพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์เท่านั้น เพราะจิตท่านพ้นแล้ว แต่เรานี้จิตยังหมกมุ่นอยู่ในกามกิเลสต่างๆ ยังอยู่ในโลภโกรธหลง เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อย่าประมาทว่าเอ้ย ฉันไปวัดทุกวันพระ ฉันไปสวดมนต์ทุกวันพระทุกวันทุกวัน ฉันไม่ตกนรกหรอก อย่าคิด เพราะจิตเรายังไม่ว่าง จิตเรายังหมกมุ่นอยู่ในสิ่งต่างๆมากมาย สมมุติต่างๆมากมาย นะ เพราะฉะนั้นชวนเพื่อนมา ชวนคนมาให้เขามาเรียนรู้ว่าการสวดมนต์ไหว้พระทำยังไง การใส่บาตรทำบุญทำยังไง การกรวดน้ำทำยังไง การนั่งภาวนาจิตทำยังไง ทำแล้วได้อะไรให้เขาได้เรียนรู้นะ เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมสืบต่อไปในเบื้องหน้า เมื่อเราถึงการตายไปแล้ว ถ้าเราไปสู่ภพภูมิที่ดีมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราเกิดไปตกสู่อบายภูมิ เป็นเปรต เป็นสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เที่ยวเร่ร่อน เป็นวิญญาณสัมภเวสีเที่ยวเร่ร่อนอยู่ เราจะทำยังไง เราก็ไม่ต้องเร่ร่อนลำบากอยู่อย่างนั้นหรือ เนี่ยยกตัวอย่างการฉันข้าวเห็นไหมเนี่ย เราก็ทำเราก็เอ่ยให้หมดนะ คนที่ได้เอ่ยชื่อเขาก็ได้ไป ไอ้คนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อล่ะ เพราะอะไร เขาก็ไม่ได้ ใส่บาตรทำบุญ นั่งภาวนาตรวจ นั่งภาวนาแล้ว ทำกรวดน้ำให้เขาหรือเปล่าล่ะ กรวดน้ำถูกต้องตามหลักการวิธีการหรือเปล่าล่ะ บางคนก็ไม่ได้ตรวจ บางคนก็ตรวจไปสัพเพสัตตาไม่รู้เรื่องนะ ไอ้ตรวจไม่ตรวจบ้างก็ยังดี สวดมนต์ไหว้พระมาบ้างไม่มาบ้างก็ยังดี แต่บางคนไม่สวดเลย บาตรก็ไม่ใส่พระก็ไม่ไหว้ ตอนเย็นกูก็ไม่ไหว้พระไม่สวดมนต์เช้าตื่นมาจิตกูก็วุ่นวายอยู่กับกิเลสกามทั้งหลายโลภโกรธหลงทั้งหลาย มันก็เลยกลายเป็นทุกข์ทุกข์ไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นนะเราต้องทำจิตเราให้ว่างให้รู้จักวิธีการเพราะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่านะหลวงปู่ชาท่านก็เคยพูดว่าคนที่ไม่มีศีลคนที่ไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระก็ไม่ต่างจากหมูกากาไก่ หมูหมากาไก่มันไม่มีศีล นะมันรักษาศีลไม่เป็นมันสวดมนต์ไหว้พระไม่เป็นนอกจากกินแล้วก็นอน มันเป็นคนดิบนะกินแล้วก็นอนก็ไม่ต่างจากนกหนูหมูหมากาไก่เนาะ นั่นแหละแต่เราเพราะฉะนั้นเราต้องก่อนนอนถ้าเราไม่มาไหว้พระที่บ้านที่วัดอยู่บ้านเราก็สวดมนต์ไหว้พระได้แต่สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาที่บ้านน่ะ มันยังไม่ครบองค์นะโยมมันยังไม่ครบองค์ มันต้องมาที่วัด ถ้าไม่มาที่วัดแล้วเราจะมีวัดไว้ทำไม เรามีวัดไว้เพื่อมาปฏิบัติธรรมเรามีพระสงฆ์มาไว้เพื่อเป็นผู้นำในการปฏิบัติธรรมมาวัดมันครบองค์ทั้งสามคือกายคือวาจาคือจิตกายเดินมา วาจากล่าวคำบูชาจิตน้อมนำจิตมาว่าต้องมาวัดต้องสวดมนต์ไหว้พระพรรษานี้ต้องไม่ขาดออกพรรษาแล้วก็พยายามไม่ขาดต้องมาให้ได้ทุกวันทุกวันมาสวดมนต์ภาวนานะการสวดมนต์ภาวนาก็เหมือนกัน บทสวดมนต์ส่วนมากโยมไปดูตามวัดอื่นๆเถอะโยมก็ผ่านกันมาเยอะแล้วอายุรุ่นนี้แล้วนะวัดอื่นน่ะ แทบจะไม่สวด แทบจะไม่ได้นำสวดบางวัดสวดก็ไม่ได้แปลน้อยมากที่จะแปล ในเมื่อไม่แปลปุ๊บโยมสวดไปปีทั้งปีชาติทั้งชาติชีวิตทั้งชีวิตโยมก็ไม่เข้าใจความหมายบทสวดมนต์ว่ามันคืออะไรแปลว่าอะไร ของเรานี้แปลให้หมดทุกอย่างทุกตัวอักษรเมื่อแปลให้แล้วเรารู้วิธีแปลรู้ความหมายแล้วน้อมจิตเข้าไปหาบทสวดมนต์นั้นพิจารณาตามบทสวดมนต์นั้นสวดมนต์ทุกบทพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกบททุกตอนทุกบทธรรมก็อยู่ในร่างกายอยู่ในธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอยู่ในอายตนะทั้งหกนี้เองไม่ต่างไปจากนี้เลยพิจารณาดูเอากายเหล่านี้สังขารเหล่านี้จิตวิญญาณเหล่านี้มันเป็นยังไงสวดมนต์ไปพิจารณาไปปล่อยจิตให้ว่างจิตเราถ้าจิตเราว่างก็เรียกว่าเป็นจิตของพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นไป เรารักษาจิตเราให้ว่างไว้ตลอด มันก็จะไต่ไปสู่ขั้นที่สี่คือพระอรหันต์ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในกองทุกข์นี้อีกนะโยมนะ พยายามตั้งใจกันหน่อย ชวนเพื่อนมากันเยอะๆ ชวนลูกหลานกันมาเยอะๆ รักษาประเพณีวัฒนธรรมเราเอาไว้ ถ้าเราไม่รักษารุ่นเรา หลานเราเหลนเราหมดสิทธิ์ที่จะมารักษา เดี๋ยวนี้รุ่นหลานเราลูกเราหลานเราเนี่ยทำกับข้าวกินกันเป็นไหมล่ะ แกงส้มต้มยำตำน้ำพริกกันเป็นไหมล่ะ บางคนหุงข้าวก็ยังไม่เป็นเลยนะ แต่รุ่นเราเนี่ยโยม ลองนึกดูสิ เข้าครัวหุงข้าวตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ ต้มยำทำแกงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ซักผ้าเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ใครมั่งไม่เคยถูกพ่อแม่ตี ลองนึกดูสิ พ่อแม่ตีเราเพื่ออะไร แล้วมารุ่นหลานเรารุ่นลูกเราทำไมเราไม่อบรมไม่สอนเขาไม่บอกเขาไม่แนะนำเขา เราจะเป็นขี้ข้าพวกเขาจนตายเลยหรือนะ แล้วก็พิจารณาด้วย สิ่งที่โยมทำทั้งหมดทั้งสิ้นทุกวันนี้ มันสูญเปล่านะโยมนะ สิ่งที่โยมทำในโลกภายนอกทั้งหมดมันสูญเปล่า ให้โยมมีเงิน10 ล้าน100 ล้านพันล้านมีที่ฐานบ้านช่องใหญ่โตแค่ไหน สุดท้ายโยมก็ไม่ได้อะไรไปนะ ไม่ได้อะไรไปเลย สิ่งเดียวที่จะติดตัวโยมไปได้ก็คือบุญบารมี พยายามนะโยมนะ พระท่านก็หวังดี พยายามบอก พยายามสอน พยายามแนะนำ พยายามเป็นตัวอย่าง ให้โยมเห็นในข้อปฏิบัติ ในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีแล้ว อย่าให้สิ่งดีๆเหล่านี้มันสูญหายไปนะโยมนะ ก็พอสมควรแก่เวลา ขอให้ญาติโยมทุกๆคนจงมีความสุข มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้น คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรม ขอให้อายุวัณโณสุขังพลัง ขอให้จิตใจมีความสุขสบาย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สา